โอ้โห เก่งจังเลย นี่นะคะ สวนผักเคลของเรา วู้ฮู้ สวยไหมล่ะ คนนี้ช่วยด้วยเปล่า คนนี้ช่วยไหม อ่ะทำยังไง อ๋อ จิ๊บจิ๊บอ๋อ คนนี้ก็เล่นแต่นก ได้มาทำผักทำสวน
อย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอะไรคะ อย่าพึ่งถ่าย
พวกเราถ่ายคลิปเบล
อ๋อ พร้อมหรือยังคะคุณอ่ะ สวัสดีครับ ผมจะมาช่วยเก็บผักใช่ไหมครับ อ่ะรดน้ำก่อนอ่ะ นะว้าย
ลูกหอย เปียกเลย
เปียก เปียกแล้ว
ยาว
อ่ะยาวๆ
ๆ
ใช่ อ่ะ ค่ะ เอาหมดต้นเลยดีไหม ดีไหมคะ อ่ะ เป็นสวนเคลของเคล่าใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วก็ต้นต่อไปเลยค่ะ โอเค โอ้โห เอาให้หมดเลยค่ะ หมดหรือยัง
หยุดนะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอาอีก โอ้โห เคล่ามารดน้ำผักใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ บอกคุณผู้ชมก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอคะ ผักมันจะโตแล้วเคล่าเอาไปให้ใครบ้างคะ ให้ใครกินมั่ง
แม่
ให้แม่แม่ ให้คุณ
ให้คือว่า
ให้เคล่า และให้คุณตาใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้เราจะเอาผักเคลไปทำอะไรนะ ทำอะไร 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 บอกคุณผู้ชมวันนี้
ทำเล็ก
bread ใช่ไหมคะ เพราะว่า ตอนนี้เคล่าเนี่ย พอเขาโตขึ้น เขาไม่ค่อยชอบกินผัก แล้วเขาชอบกินขนมปังมาก เราก็เลย ไหนๆว่าเราก็จะมีสวนผักเคลเนาะที่บ้านเรา ก็เลยจะเอาสดๆเนี่ยแหละมาลองทำเป็นขนมปังผักเคลดู เดี๋ยวตามไปชมนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย Hi พร้อมไหมคะ พร้อมที่จะทำไหมคะ <laughs> กินขนมทั้งวันข้าวปลาไม่กิน คุณแม่ก็เลยต้องทำขนมปังผักเคลให้ ใช่ไหมคะ อยากกินไหมคะ เราไปทำด้วยกันนะ
ขนมปัง ผัก ใช่
อือหือ
วิธีการทำแป้งหมัก นำแป้งขนมปัง 90 กรัม ผสมกับน้ำร้อนต้มเดือด 90 กรัม คนให้เข้ากันและทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 4 ชั่วโมง
โอเค ใส่เลยค่ะ ใส่ผักเข้าไป
ถ่ายบอกตรงไหนคะ
เออ ใส่เข้าไปในนี้ เออ ถึง80ยัง ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก More, some more.
ใหญ่
อือหือ some more.
ใหญ่เกิน เล็ก
อือหือ
มีดของเล่นเด็กไม่เป็นอันตรายแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ฟุบให้ขาดเลยค่ะ อืม อืม อ่ะดึงค่ะ ดึงก่อนหั่นก่อน ระวังนิ้วนะคะ ไม่เอาระวังนิ้ว
ลงไป
ค่ะ ดึงแล้วก็ใส่ที่ปั่นเลยค่ะ อือฮึ
อันก้อนมัน
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ
อันนี้ถ่ายไปเลยเหรอคะ
อืม ยัดไปให้หมด อืม อืม
เอ็ม
หมดไหม
ร้อยวัน
โอ้ยมันไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ร้อยวันอีก
อือฮึ
ร้อยวันอีก
อือฮึ
ให้หมด
<laughs> อ่ะให้หมดเลยได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ได้สิคะโอ้โหมันแน่นเราจะปั่นได้ไหมเนี่ยอ่ะ
Okay.
ไหนลองเราลองไปดูซิเราปั่นได้ไหม ค่ะอันนี้แป้งค่ะ
อันนี้ผักเคล
ผักเคลปั่นกับอะไรคะ
ผักเคลปั่นกับนม
ปั่นกับนมใช่ค่ะแล้วก็ this is
และเค้ก
ฮะ
และเค้ก
what
และเค้ก
no but อะไร
button
butter
butter
and this is นี่อะไรคะ
อะไร
แป้งหมักใช่ไหมคะแป้งหมักที่
แป้งหมัก อันนี้อะไรคะ
แป้งอันนี้แป้งหมักที่เราทำตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้แป้งธรรมดาเฉยๆค่ะอันนี้แป้งที่เราหมักเมื่อวานค่ะ
อันนี้ใช่แป้งธรรมดาค่ะ
อันนี้แป้งธรรมดาเลยค่ะ
มันแป้งเลยค่ะ
อันนี้แป้งที่เราหมักกับน้ำเปล่าเมื่อวานค่ะทำให้ขนมปังมันนุ่ม
Okay.
อันนี้คือ
ไทยแลนด์
this is yeast
นี่
เฮ้ยไม่เอามือจับมือ and this is
เกลือ
เกลือ salt
ของที่ชนะ ใส่เขาต้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วอร่อยไหม
อร่อยก็เค็มอร่อย อันนี้
<laughs> โอเค ฉีกแล้วมาใส่ในนี้เลย นั่นแหละ ใส่ลงไปเลยฉีกอีก หย่อนลงไปก่อนค่ะ
ก็เป็นอะไรคะ
มันเหนียวเหนียวใช่ไหม
ก็เป็นอะไรคะ
เป็นแป้งไงคะ
ก็เป็นแป้ง
อ่ะฉีกให้หมด
ก็เป็นแป้ง
ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ
แล้ว
นี่ไงน้ำตาลทรายแดง yeah ใส่เข้าไปเลย
ก็คน
แล้วก็ใส่เกลือเลยค่ะใส่เกลือลงไปด้วย yes แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปด้วย yeast that one No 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 that's butter Yeah ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักเคลไปเลยค่ะ ว้าย แล้วเดี๋ยวเราคนนะ คุณแม่ทำให้ดูนี่ ดึงออกมาอย่างนี้ โอ้ยมันเหนียวมาก อ่ะดึงออกมาเลยค่ะ ช่วยหน่อย
มันเหนียวมาก
อ่ะดึงมาใส่ในนี้ ใส่ในนี้ เอามานี่อย่างนี้ โอ้ยดึงออกมาให้หมด โอ้ย ใส่อย่างนี้ใส่นี่เลย
อันนี้อะไรคะ
นี่ไงคะ
อันนี้อะไรคะ
แป้งไงคะที่เราทำเมื่อกี้ มันเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว
สวยงามเหรอคะ
สวยงามมากเลยไหมคะ ดูนี่แค่เราไม่ช่วยคุณแม่
อันสีกรีนเหรอคะ
ว้าย
สีกรีนเหรอคะ
Yeah. Do you like green color?
อันสีกรีนเหรอ คะ
Do you like green?
สีกรีนเหรอคะสีกรีนเหรอคะ
โอ้ยไม่ช่วยแค่แล้วไม่ช่วยคุณแม่เลย อ่ะ เอาดึง ดึงละ ได้ไหม โอ้อ่ะใส่เข้าไป นี่นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปพักไว้1ชั่วโมง พักไว้1ชั่วโมง See ya.
กินเลยเหรอ
กินอันนี้ค่ะ คุณแม่หั่นไว้ให้แล้ว แล้วลองกิน อ้าวแม่ชิมหน่อยสิ ชิมตรงกลาง นี่ อร่อยเนี่ย
ใครทำ
Okay.
แค่นั้นทำไงคะ
คิดว่ากับคุณแม่ทำเหรอคะ
ใช่สิคะ อร่อยไหมคะ
ทำคนเดียวเหรอคะ
ใครทำคนเดียว
คิดว่า
ว้า เราช่วยกันทำ มันทำคนเดียวอะไรล่ะ ยามิ นี่นะคะ ขนมปัง ผัก เดี๋ยวคุณแม่ไปปิ้งให้
อย่าลืมกดตรงนี้ครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ
แม่ขอให้แม่ค่ะ
กินกับอันนี้เลยใช่ไหมอ่ะ ช่วยกัน
ใช่
อ่ะ ดึง ดึง ดึงเลย นี่ตรงนี้ ดึงเลยค่ะ ดึงขึ้นมาเลย ไม่ได้เหรอ ได้ นี่ไง ดึงขึ้นมาเลย yeah ไม่เหลือแค่นี้หรอ ใครขโมยของเราไปล่ะ เอาขนมปังมา เอาขนมปังค่ะ เอาหยิบขึ้นมาสิคะ
แค่เอง
วาย เอาใหม่
ตรงนี้นะคะ
นะคะ ฉันลองกินสิอร่อยไหม Yummy? Very good?
รสอะไรคะ
Cream cheese.
จะอร่อยกว่า
อะไรคะ Blueberry?
เนี่ย
แล้วกินกับขนมปังก็อร่อยเลยใช่ไหมคะ ก็จะ good for your health.
เนี่ยอันคัตเตอร์ กดตรงนี้ครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ